กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้บรรยายสุเรื่องราวของเสี่ยสงกรานต์สายหลอนนอนน้อยกันเพื่อนตั้งแต่ถูกหวยมาเขาก็ไม่เหมือนเดิม เขาไม่เคยหลับเคยนอนกันเพื่อนการนอนเป็นเรื่องของเด็กอนุบาลเสี่ยสงกรานต์บอกมาแบบนั้นกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าสงกรานต์กันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าเสี่ยการก็แล้วกันกันเพื่อนไม่ใช่เสี่ยการธรรมดาแต่เป็นเสี่ยการนะเจ้าบุรีให้ไม่ใช่นะยอกยอกก่อนหน้านั้นกันเพื่อนตัวของเสี่ยการเขาเป็นคนธรรมดาพอปี 62 มาเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันเพื่อนไม่ใช่ถูกเลขท้าย2ตัว3ตัวแต่เขาถูกรางวัลที่1ได้มา12ล้านกันเพื่อนถูกลอตเตอรี่2ใบด้วยกันหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นเสี่ยนอกจากจะเปลี่ยนสถานะเขายังเปลี่ยนนิสัยด้วยกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนขยันขันแข็งร่างกายกำยำมีกล้ามกันเพื่อนพอเขาถูกหวยเท่านั้นเขาเปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตไปหลงไหลใกล้ดีในรถสวาทของเจ้าตัวเล็กกันเพื่อนเม็ดเล็กๆสีส้มๆที่ชาวบ้านร้านตลาดเรียกว่าปิกาจูให้ไม่ใช่นับยาบู้ให้ไม่ใช่นับยาบ้ากันเพื่อนจากคนร่างกายกำยำอ้วนท้วนสมบูรณ์หน้ากลมหน้าเกลี้ยงกลายเป็นคนหน้าแหลมหน้าเดฟกันเพื่อนบางคนเรียกเขาว่าการเดฟกันเพื่อนตรงนี้เองคือฉายาของเขาเนื่องจากว่าหน้าเขาเดฟหน้าเขาแหลมกันเพื่อนตัวของเสี่ยการเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อ6เดือนก่อนเขาไปเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 25 ปีผมขอเรียกว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเองเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนตัวของเสี่ยการออกไปหาหนูแล้วเจอน้องน้ำให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองไปเจอกันในผับในบาร์ไปเจอกันตามงานหมอลำกันเพื่อนตัวของเสี่ยการตกหลุมรักน้องน้ำกันเพื่อนผู้หญิงคนนี้เขาใช้ได้ส่งมันให้กันเพื่อนนม400 ซีซีขาวโบ๊ะกันเลยทีเดียวตัวของเสี่ยการก็เลยไปพูดไปคุยกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็บอกออกไปว่าตัวเขาไม่มีที่ไปกันเพื่อนขอมาอยู่กับเสี่ยการหน้าตาเฉยกันเพื่อนปรากฏว่าเสี่ยการก็รับกันเพื่อนแผลนี้เองรับจบรับเจ็บตัวของน้องน้ำก็เลยมาอยู่กับเสี่ยการกันเพื่อนตัวของเสี่ยการก็พามาอยู่ที่บ้านทีนี้พฤติกรรมของน้องน้ำตอนที่มาอยู่กับเสี่ยการกันเพื่อนเธอเองมักจะออกไปข้างนอกเธอเองมักจะออกไปกับหนุ่มๆกันเพื่อนเธอเองเป็นคนแท็กซี่ให้ไม่ใช่นะเป็นคน friendly กันเพื่อนเธอก็เลยมีผู้ชายมากหน้าหลายตามาหากันเพื่อนเธอมีเพื่อนเยอะเธอหายไปทีละวัน2วันเธอหายไปทีละคืน2คืนกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็มีเนื่องจากว่าน้องน้ำกับเสี่ยการเองไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเพื่อนแค่มาอยู่ด้วยกันแค่กินเหล้าด้วยกันแค่เสพยาด้วยกันกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเขาก็เลยเป็นอิสระกันเพื่อนอยากไปไหนก็ไปกันเพื่อนสุดท้ายและสุดด้วยความ friendly ด้วยความเจ้าชู้ของน้องน้ำก็เลยทำให้เกิดเรื่องบานปลายกันเพื่อนในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนในค่ำคืนนี้เองน้องน้ำออกไปเที่ยวหมอลำกับเพื่อนกันเพื่อนหนีเสี่ยสงกรานต์ไปเที่ยวหมอลำอีกแล้วกันเพื่อนมีผู้ชายมารับน้องน้ำก็ไปทั้งคืนกันเพื่อนปรากฏว่าช่วงเช้าๆน้องน้ำกลับบ้านมากันเพื่อนเขาก็กลับมาแล้วนอนเลยกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ได้อาบน้ำแต่ประการใดตื่นมาสายๆกันเพื่อนปรากฏว่าจังหวะนั้นเองเสี่ยสงกรานต์นั่งกินเหล้าน้องน้ำก็ออกมากันเพื่อนออกมานั่งกินเหล้ากับเสี่ยสงกรานต์กันเพื่อนเสี่ยสงกรานต์เองนั่งมองไปมองมาเอ๊ะชิบหายเมียกูไปไหนมาวะเมื่อคืนทำไมมันดูแปลกๆเสื้อผ้าของน้องน้ำเต็มไปด้วยหญ้าเหมือนว่าไปนอนที่กองฟางเหมือนว่าไปนอนที่เถียงนามากันเพื่อนตัวของเสี่ยการก็เลยถามกันเพื่อนว่ามึงไปนอนที่ไหนมามึงไปนอนกับใครมา ลักษณะแบบนี้มึงเจอยกล้อยกซดแน่นอนกันเพื่อนเหมือนว่าไปนอนเอากับใครมาที่เถียงนากันเพื่อนอาจจะมีการร้อนควงครางเอ้ย เอ้ยเอ้ยเสียวเหลือเกินเสียวเหลือเกินลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเสี่ยสงกรานต์คิดไปไกลจินตนาการกันเพื่อนตรงนี้เองอยู่ในความหลอกความหลอนของเขาคิดว่าตัวของน้องน้ำไปเอากับคนอื่นกันเพื่อนปรากฏว่าจังหวะนี้เองนะครับน้องน้ำเองไม่สามารถตอบได้กันเพื่อนเธอเองลิ้นแข็งหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในอาการเมาอันนี้ผมไม่แน่ใจตอบกระอึกกระอักกันเพื่อนดังนั้นตัวของเสี่ยสงกรานต์ก็เลยไม่ได้คำตอบมันชัดเจนว่าน้องน้ำน่าจะมีคนใหม่กันเพื่อนเสี่ยสงกรานต์คิดแบบนี้ก็เลยตัดสินใจไปหยิบปืนขนาด.38มากันเพื่อนตรงนี้เองเอามาจ่อน้องน้ำเพื่อคาดคั้นหาคำตอบกันเพื่อนจังหวะนี้เองน้องน้ำเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันเพื่อนเกิดเสียงดังขึ้น2นัดกันเพื่อนเป็นเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนขนาด.38กันเพื่อนปั้งปั้งตรงนี้เองวิ่งแหวกอากาศเจาะทะลุอกน้องน้ำกันเพื่อนจู่ๆก็ถูกผัวยิงซะงั้นกันเพื่อนตัวของน้องน้ำล้มทั้งยืนกันเพื่อนแม้ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้กันเพื่อนตัวของน้องน้ำดิ้นทุรนทุรายหลังจากนั้นเขาก็หมดสติไปกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเสี่ยกานต์ก็เลยวิ่งไปบอกแม่กันเพื่อนบอกช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเมียผมถูกยิงแม่ของเสี่ยกานต์ก็เลยพาน้องน้ำส่งโรงพยาบาลส่วนตัวของเสี่ยกานต์หนีไปกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดเสี่ยกานต์เองก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นณขณะนี้เขาถูกจับกุมแล้วก็ร้องไห้กระจองงองแงบอกให้แม่ช่วยประกันตัวกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของเสี่ยกานต์กันเพื่อนผู้ถูกหวยรวยเบอร์ผู้ได้โชคลาภกันเพื่อนกลายเป็นทุกขลาภจากชีวิตดีๆกลายเป็นดำดิ่งต้องไปติดคุกติดตารางเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดอนกันเพื่อนตำบลตลาดแล้งอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่านายสงกรานต์กันเพื่อนนามสกุลอาจนนเปือยอายุณปัจจุบันนี้ 44 ปีกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนปกติกันเพื่อนขยันขันแข็งทำมาหากินร่างกายกำยำกันเพื่อนปรากฏว่าปี 62 กันเพื่อนจับพลัดจับผลูกันเพื่อนตรงนี้เองวิญญาณเทพเข้าสิงกันเพื่อนตัวของเสี่ยกานต์ไปซื้อลอตเตอรี่มา2ใบปรากฏว่าเขาถูกหวยกันเพื่อนถูกรางวัลที่1ได้มา12ล้านกันเพื่อนตอนนั้นเองก็เป็นข่าวเขาออกตู้เย็นหลายช่องให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกคนบ้าอะไรไปออกตู้เย็นเขาออกโทรทัศน์ออกทีวีหลายช่องกันเพื่อนถึงขนาดตั้งฉายาให้เขาว่าเสี่ยกานต์กันเลยทีเดียวณตอนนั้นกันเพื่อนตัวของเสี่ยกานต์พอถูกหวยตรงนี้เองเขาวางแผนค่อนข้างดีอยู่พอสมควรในช่วงแรกกันเพื่อนมีการเอาเงินไปสร้างบ้านมีการเอาเงินไปซื้อที่ดินกันเพื่อนจังหวะนี้เองเป็นจังหวะแพร่ระบาดของยาบ้ากันเพื่อนปรากฏว่าจากคนร่างกายกำยำกันเพื่อนจากคนขยันขันแข็งดันไปอยากลองยาบ้ากันเพื่อนอยากลองเทสระบบดู ก็เลยไปซื้อยาบ้ามาเสพกันเพื่อนทีละเม็ด2เม็ดทีละแถว2แถวเนื่องจากว่าเขามีเงินกันเพื่อนไม่จำเป็นต้องขายเอาเงินซื้อสูบอย่างเดียวกันเพื่อนปรากฏว่าหลังจากเสี่ยกานต์ได้ลองเทสระบบได้ลองดูดยาบ้าเจ้าตัวเล็กกันเพื่อนเขาก็หลงไหลใคร่ดีในมนต์เสน่ห์ของมันกันเพื่อนกลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นวานิลาตรงนี้มันช่างเย้ายวนกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนติดยากันเพื่อนเติมได้ตลอดเพราะปอดเขาวิเศษกันเพื่อนตัวของเสี่ยกานต์เองก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆกันเพื่อนเสพทั้งยากินทั้งเหล้ามีการเคล้านาลีกันเพื่อนมีการจ้างสาวๆมานอนที่บ้านกันเพื่อนยกล้อยกซดเลียกระชากผ่าดากกันเลยทีเดียวกันเพื่อนลักษณะแบบนี้มันมีความสุขกันเพื่อนเสพยาเสร็จกระเจียวแข็งปังเอาสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของสาวสำน้อยสาวสำใหญ่ที่มาหาเขากันเพื่อนเสียงครวญครางระงมกันทั่วห้องกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียขาเสียขาเสียวแคมเสียวแคมลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของเสี่ยกานต์เขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆกันเพื่อนจากคนร่างกายกำยำจากคนร่างกายแข็งแรงปัจจุบันนี้เขากลายเป็นคนหน้าเดฟไปแล้วกันเพื่อนบางคนเรียกว่าการเดฟกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหน้าเขาจะตอบกันเพื่อนแม้เราไม่ได้ถามเขาก็ตอบกันเพื่อนตอบมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวย้อนกลับไปเมื่อประมาณ6เดือนที่แล้วตัวของเสี่ยกานต์ไปรู้จักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อนอายุ 25 ปีชื่อว่านางสาวณัฐฐาจ่าทันกันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนเจ้าเก่าเสาชิงช้ากันเพื่อนเกิดเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนให้ไม่ใช่นับยอกยอกตรงนี้เองนะน้องน้ำเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนเธอเองเดินในเส้นทางสายนี้กันเพื่อนเส้นทางสายเดียวกันกับเสี่ยกานต์กันเพื่อนก็เลยมาโคจรเจอกันในผับในบาร์เจอกันตามเวทีหมอลำกันเพื่อนหลังจากนั้นเสี่ยกานต์ก็ตกหลุมรักน้องน้ำกันเพื่อนเนื่องจากว่าน้องน้ำเองนม400 ซีซีขาวโบ๊ะกันเลยทีเดียวตัวของเสี่ยกานต์บอกว่ามักขนาดกันเพื่อนเห็นหลายครั้งแล้วตัวของเสี่ยกานต์ก็เลยไปพูดไปคุยกับน้องน้ำกันเพื่อนจังหวะนั้นเองน้องน้ำซัดเสพเนจรกันเพื่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆกันเพื่อนพอเสี่ยกานต์เข้าไปพูดไปคุยตัวของน้องน้ำก็เลยตัดสินใจมาอยู่กับเสี่ยกานต์กันเพื่อนไม่ได้ตบไม่ได้แต่งกันไม่ได้ไปสู่ขอกันกันเพื่อนมาอยู่ด้วยกันเฉยๆตัวของเสี่ยกานต์ก็แจกความเสียวซ่านให้กับน้องน้ำอีกแล้วกันเพื่อนใครเข้ามาตรงนี้เองเสี่ยกานต์จัดหมดกันเพื่อนมีการเลียผ่าดากกระชากวิญญาณเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ของเขาสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องนางกันเพื่อนชักเข้าชักออกเสียงดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะผสมกับเสียงดูดผ่านน้ำดัง ไม่ใช่นะยอกยอกจะทำทำไมกันเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนๆก็ปวดท้องอีกตรงนี้เองนะผสมกับเสียงร้องครวญครางของน้องนางกันเพื่อนดังระงมกันเลยทีเดียวกันเพื่อนอ้อย อ้อย อ้อยเสียวเหลือเกินเสี่ยกานต์จ๋าถูกใจถูกใจลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองกันเพื่อนมันก็เลยถูกใจกันมันก็เลยพอใจกันหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาเรื่อยๆกันเพื่อนใช้ชีวิตด้วยกันมาประมาณ 5-6 เดือนกันเพื่อนทีนี้ตัวของน้องน้ำเขาจะมีเพื่อนเยอะกันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนซัดเสพเนจรกันเพื่อนไปเเรื่อยๆอยู่ตามบ้านเพื่อนกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เพื่อนเขาเลยเยอะกันเพื่อนเป็นคนรวยเพื่อนกันเพื่อนแม้ไม่ใช่เขาเก็บตรงนี้เขาก็รวยเพื่อนกันเพื่อนดังนั้นเวลาน้องน้ำมาอยู่กับเสี่ยกานต์เขาก็จะออกไปหาเพื่อนกันเพื่อนมันเป็นพฤติกรรมปกติของน้องน้ำอยู่แล้วกันเพื่อนจะมีผู้ชายมาหาครั้งละคนสองคนมีผู้ชายมารับตัวของน้องน้ำมักจะออกไปเที่ยวกับหนุ่มๆมักจะออกไปเที่ยวกลางคืนกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยทำให้น้องน้ำกับเสี่ยกานต์มักจะมีปัญหามีปากมีเสียงกันแต่มันจบด้วยการปรับความเข้าใจกันกันเพื่อนตกเย็นมาตัวของเสี่ยกานต์กับน้องน้ำก็จะนั่งกินเหล้าด้วยกันนั่งดูดม้าด้วยกันลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนก็เลยมีความเข้าใจกันในระดับหนึ่งกันเพื่อนฉันให้อภัยเธอเธอให้อภัยฉันตบบ่ากันเบาๆหลังจากนั้นก็ไปซี่กันให้ไม่ใช่นะหลังจากนั้นก็คุยกันต่อกันเพื่อนปรับความเข้าใจกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเป็นแฟนกันเหมือนเดิมกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปแต่สุดท้ายท้ายสุดความเจ้าชู้ความ friendly ของน้องน้ำก็พาความชิบหายมาเยือนกันเพื่อนในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนช่วงหัวค่ำน้องน้ำออกไปเที่ยวงานบุญงานหมอลำกันเพื่อนโดยไม่บอกเสี่ยกานต์จู่ๆก็หายไปเหมือนเก่าเหมือนเคยกันเพื่อนเธอเองหายไปแบบนี้ประจำอยู่แล้วกันเพื่อนตัวของเสี่ยกานต์ก็เลยไม่ได้ตามเขาก็นอนปั่นกระเจียวรออยู่ที่บ้านกันเพื่อนชักไปชักมาเขาหลับไปกันเพื่อนปรากฏว่าน้องน้ำกันเพื่อนกลับมาช่วงประมาณสายๆกันเพื่อนตัวของน้องน้ำกลับบ้านมาตรงนี้เองเธอก็ดิ่งไปยังที่นอนแล้วก็นอนกันเพื่อนตัวของเสี่ยกานต์ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนหลังจากน้องน้ำนอนไปได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงกันเพื่อนจนกระทั่งเวลา 14 นาฬิกาช่วงบ่าย 2กันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ตื่นงัวเงียขี้ตามากันเพื่อนปรากฏว่าจังหวะนี้เองตัวของเสี่ยกานต์ได้มีการซื้อเหล้ามากินกันเพื่อนตั้งวงอยู่กลางบ้านกันเลยทีเดียวมีเหล้าขาวขวดหนึ่งกันเพื่อนตัวของเสี่ยกานต์ก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆพอเห็นน้องน้ำเดินออกมาจากห้องนอนตรงนี้เสี่ยกานต์ก็เรียกกันเพื่อนบอกอีหนูอีหนูมาหาน้าหน่อยขอเลียจิ๋มทีให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกบอกอีหนูอีหนูมานั่งกินกับน้ากันเพื่อนเนื่องจากว่าเสี่ยกานต์กับน้องน้ำอายุห่างกันมากกันเพื่อนตรงนี้เองเขาก็เรียกด้วยความเอ็นดูตรงนี้เองเขาก็เรียกด้วยความรักกันเพื่อนบอกมานี่มานี่มานั่งกินกับพี่หน่อยกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ไม่ขาดกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็โจ้เหล้ากันกันเพื่อนมีการตั้งวงกินเหล้ากลางบ้านกินไปกินมาปรากฏว่าตัวของเสี่ยกานต์กันเพื่อนตรงนี้เองเขาสังเกตเห็นน้องน้ำกันเพื่อนทำไมเสื้อเองแปลกๆทำไมกางเกงเองแปลกๆกันเพื่อนเนื่องจากว่าเสื้อผ้าของน้องน้ำมันเต็มไปด้วยหญ้ากันเพื่อนมีหญ้ามีฟางติดตามเสื้อกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของเสี่ยกานต์ก็เลยคิดไปไกลกันเพื่อนอีชิบหายมึงไปนอนกับใครมาลักษณะแบบนี้ตัวของเสี่ยกานต์คิดว่าน้องน้ำน่าจะไปนอนกับคนอื่นกันเพื่อนไปนอนเอากันตามเถียงนาไปนอนเอากันตามกองฟางลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นไปได้กันเพื่อนเสี่ยกานต์คิดแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันหลอนกันเพื่อนอันนี้ผมไม่การันตีแต่เสี่ยกานต์คิดแบบนี้จริงๆกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของเสี่ยกานต์ก็พยายามคาดคั้นน้องน้ำกันเพื่อนถามแล้วถามอีกว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนปรากฏว่าจังหวะนี้เองน้องน้ำตอบไม่ได้กันเพื่อนอธิบายไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่าลิ้นเขาแข็งหรือว่าเขาเมากันเพื่อนตรงนี้เองไม่แน่ใจ น้องน้ำอธิบายตะกุกตะกากกันเพื่อนบอกไม่มีอะไรอะไรลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเสียงสั่นๆลิ้นแข็งๆกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับเสี่ยการอีชิบหายมึงไปเที่ยวหมอลำมึงเอาท่าใหม่มาแจกกูแน่นอนเห็นไม่ใช่นะตรงนี้มึงไปนอนกับใครมากันเพื่อนเสี่ยการไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนไปหยิบปืนลูกโม่ขนาด.38ออกมาปืนอันนี้เป็นปืนของเพื่อนเขากันเพื่อนเพื่อนเขาเอามาจำนำไว้มันถูกจังหวะพอดีกันเพื่อนเสี่ยการก็เลยเอาปืนมาจ่อไปที่ศีรษะของน้องน้ำกันเพื่อนพยายามถามแล้วถามอีกว่ามึงไปนอนกับใครมาจังหวะนี้เองน้องน้ำกลัวตายกันเพื่อนไอชิบหายมึงเป็นใครเอาปืนมาจ่อกูน้องน้ำก็เลยตัดสินใจแย่งปืนกันเพื่อนเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันกันเพื่อนระหว่างเขาเหลียงซานกับวัดเส้าหลินกันเพื่อนตัวของเสี่ยการใช้ขบวนท่าม้าลำพองขนองศึกส่วนตัวของน้องน้ำใช้ขบวนท่าม้าแก่กันเพื่อนยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นานสองนานปรากฏว่าขบวนท่าม้าลำพองขนองศึกได้ไปในแผนนี้กันเพื่อนตัวของเสี่ยการแย่งปืนได้กันเพื่อนหลังจากนั้นก็ลั่นไปสองนัดกันเพื่อนกดไปแบบเน้นๆเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปั้งปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนขนาด.38พุ่งแหวกอากาศไปยังร่างของน้องน้ำกันเพื่อนจังหวะนี้มีกระสุนนัดหนึ่งเข้าบริเวณอกซ้ายของน้องน้ำกันเพื่อนหลังจากนั้นน้องน้ำก็ร้องด้วยความเจ็บปวดร้องครวญครางกันเพื่อนเอ้ย เอ้ย เอ้ยเสี่ยการเสี่ยการทำหนูทำไมเอ้ยให้ไม่ใช่นะครับร้องโอ้ยเอ้ยโอ้ยหลายโอ้ยกันเลยทีเดียวกันเพื่อนกระสุนนัดนี้เจาะเข้ากลางหน้าอกกันเลยทีเดียวตัวของน้องน้ำล่วงพลอยกันเพื่อนไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้กันเพื่อนหงายหลังถ่วนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนน้องน้ำเองเหมือนจะหมดสติไปกันเพื่อนจังหวะนี้เองเสี่ยการเขาก็ไม่ได้ยิงซ้ำกันเพื่อนเหมือนว่าเขาตกใจด้วยซ้ำไปเหมือนว่าปืนมันลั่นเหมือนว่าอารมณ์มันพาไปกันเพื่อนตัวของเสี่ยการไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนเขาตัดสินใจกันเพื่อนวิ่งโวยวายไปหาแม่เขาซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆกันกันเพื่อนอยู่บ้านคนละหลังตัวของเสี่ยการร้องกันเพื่อนเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยเกิดเหตุใหญ่แล้วแม่ของเสี่ยการก็เลยวิ่งมากันเพื่อนได้ยินเสียงลูกร้องตรงนี้เองก็เลยมาดูกันเพื่อนจังหวะนั้นเองน้องน้ำหายใจรวยรินอยู่พอสมควรกันเพื่อนอาการจะตายแหล่ไม่ตายแหล่กันเพื่อนตัวของแม่เสี่ยการก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนตบบ่าเสี่ยการเบาๆบอกมึงหนีไปก่อนเดี๋ยวกูพาเมียมึงไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนหลังจากนั้นแม่ของเสี่ยการก็แฝงตัวเป็นพลเมืองดีกันเพื่อนพาน้องน้ำไปส่งที่โรงพยาบาลบ้านเข้ากันเพื่อนจังหวะนี้เองนะหมอพยาบาลเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ของเสี่ยการบอกแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้กันเพื่อนแม่แกไม่ใช่ลุงป้อมแกก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้หลังจากนั้นแม่ของเสี่ยการก็กลับบ้านมาหน้าตาเฉยกันเพื่อนปล่อยให้ลูกสะใภ้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลกันเพื่อนจังหวะนี้เองนะหมอพยาบาลเขาก็เลยสอบถามกับตัวของน้องน้ำกันเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นน้องน้ำก็บอกตรงๆกันเพื่อนว่าถูกผัวยิงกันเพื่อนลักษณะแบบนี้มันเป็นคดีอาญากันเพื่อนหลังจากนั้นหมอพยาบาลก็เลยมีการประสานไปยังสภ.บ้านเข้ากันเพื่อนบอกว่าเกิดเหตุการณ์ยิงกันกันเพื่อน ตอนนี้เองคนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลกันเพื่อนจังหวะนี้เองตำรวจเขาก็ไม่รอช้ากันเพื่อนเดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อสอบปากคำน้องน้ำกันเพื่อนน้องน้ำก็ให้ข้อมูลว่าคนที่ยิงเขานั่นก็คือเสี่ยการกันเพื่อนหรือว่าเสี่ยสงกรานต์ตำนานหวย12 ล้านกันเพื่อนตำรวจเขารู้ดีเนื่องจากว่าตอนเสี่ยการถูกหวยตรงนี้มีการมาแจ้งที่สถานีตำรวจด้วยกันเพื่อนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกไล่ล่าตัวของเสี่ยการเนื่องจากว่ามีความผิดทำความผิดสำเร็จแล้วกันเพื่อนจังหวะนี้เองมันเข้าช่วงมืดพอดีกันเพื่อนเป็นช่วงค่ำๆของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายสิบนายกันเพื่อนปิดล้อมหมู่บ้านของเสี่ยการปรากฏว่าตัวของเสี่ยการกันเพื่อนแกเข้าไปหลบในป่าหลังจากนั้นแกก็ท่องคาถากันเพื่อนนะโมนะเมียนะมังกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ทำหลอดรอได้เลยให้ไม่ใจนะตรงนี้เองเสี่ยการแกบอกว่าแกท่องคาถากันเพื่อนค่ำคืนนั้นตำรวจจับแกไม่ได้กันเพื่อนแกบอกว่าตำรวจเดินผ่านไปผ่านมาแกนั่งขำกิ๊กกิ๊กกิ๊กตำรวจไม่เห็นแกกันเพื่อนคาถาแกดีจริงๆตรงนี้เองทำให้แกหลุดรอดการจับกุมของตำรวจได้ในคืนนั้นกันเพื่อนแต่สุดท้ายสุดตัวของเสี่ยการก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นกันเพื่อนหลังจากยาบ้าหมดฤทธิ์แกลิ้นแข็งแกท่องคาถาไม่ได้มันก็เลยไม่อำพรางตัวแกให้ไม่ใจนะครับยอกยอตรงนี้เองแกหนีไปอยู่บ้านย่ากันเพื่อนปรากฏว่ามีชาวบ้านร้านตลาดเขาเห็นแวบๆเขาเห็นผ่านๆกันเพื่อนบอกว่าเสี่ยการเองเข้าไปอยู่ในบ้านญาติแอบอยู่ในครัวกันเพื่อนเขาก็เลยแจ้งตำรวจช่วงเที่ยงของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยบุกไปจับตัวเสี่ยการได้ที่บ้านย่ากันเพื่อนไปแอบอยู่ในครัวไปแอบอยู่ในหม้อข้าวให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองแกไปแอบอยู่ในห้องน้ำกันเพื่อนทำตัวคุดคู้ทำตัวเล็กๆแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเห็นคนตัวเบ้อเร่ออะไรจะไปแอบได้กันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยไปเคาะประตูห้องน้ำก๊อกก๊อกก๊อก3 ครั้งเหมือนเก่าเหมือนเดิมเป็นสัญญาณบอกว่ามีคนมาหาตัวของเสี่ยการก็เลยเผยตัวออกมาแล้วก็ถูกจับกลุ่มกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวเสี่ยการไปที่สภ.บ้านเข้ากันเพื่อนในจังหวะนี้เองแกขอโทรศัพท์หาแม่กันเพื่อนร้องห่มร้องไห้กันเพื่อนแม่ครับแม่ครับแม่ครับมาประกันตัวผมหน่อยกันเพื่อนร้องไห้กระจองงอแงลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนแม่ของเสี่ยการก็เลยตัดสินใจไปที่โรงพักกันเพื่อนตรงนี้เองก็ไปเจอกับเสี่ยการกันเพื่อนตัวของเสี่ยการเองนะครับหลังจากเขาถูกจับกุมตรงนี้เขาปฏิเสธในบางส่วนเรียกว่าเป็นการพากเสกันเพื่อนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจยิงเมียเขาแต่ปืนมันลั่นกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าจะพูดยังไงก็ได้กันเพื่อนแต่ตรงนี้เองความผิดมันสำเร็จแล้วกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าเสี่ยการเบาๆหลังจากนั้นก็มีการแจ้งข้อหากับเสี่ยการ3ข้อหากันเพื่อน1ก็คือข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อนอัตราโทษ2ใน3ของคดีฆ่า2ก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษ1-10 ปีกันเพื่อน3ก็คือข้อหาเสพยาเสพติดอัตราโทษ1ปีเสี่ยการเองเยี่ยวม่วงกันเพื่อนเยี่ยวม่วงตั้งแต่ปี62ยันปี68กันเพื่อนม่วงมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนสีกันเพื่อนนี่ก็คือ3ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของเสี่ยการได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของเสี่ยการก็ต้องจอเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนเหมือนว่าแม่เสี่ยการจะทำเรื่องประกันตัวกันเพื่อนตรงนี้เองก็สู้กันไปกันเพื่อนอาจจะติดคุกประมาณ 2-3 ปีแต่ออกมาแล้วเงินจะไม่เหลือกันเพื่อน นี่แหละครับคือเรื่องราวของทุกขลาภอย่างแท้จริงกันเพื่อนแทนที่ก่อนหน้านั้นมีชีวิตแบบสุขสบายใช้ชีวิตแบบบ้านๆพอถูกหวยมาชีวิตกลับตาลปัตรกันเพื่อนจากเสี่ยจะกลายเป็นนักโทษเอากันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของเสี่ยกานต์ก็จะเป็นแค่ตำนานคนที่เคยถูกหวยกันเพื่อนสู้คดีแผลนี้ผมว่าเผลอๆหมดทั้งบ้านหมดทั้งรถกันเพื่อนเงินก็เหลือแค่ล้านกว่าบาทกันเพื่อนวิ่งไปวิ่งมาเผลอๆโดนทนายหลอกอาจจะไม่เหลืออะไรเลยกันเพื่อนหมดเนื้อหมดตัวกันละคราวนี้กันเพื่อนกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้จดจำกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจใครที่ถูกหวยลักษณะแบบนี้แบ่งทำบุญบ้างก็ได้โอนมาให้แอดมินบ้างก็ดีให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองก็บริหารจัดการกันให้ดีกันเพื่อนบางคนถูกหวยเขาบริหารดีๆก็ร่ำรวยไปแต่สำหรับเสี่ยกานต์มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อนกลายเป็นเรื่องทุกขลาภกลายเป็นเรื่องของคนตกอับไปกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม